ไม่รู้เหมือนกันเลย <laughs> ตลกว่ะ ยิงนี้มันจะเป็นหน้าฉันเลย ทำไมกันนะ ไปถึงแบบวิวธรรมชาติแล้วค่อยดู อันนี้มีแต่กรุงเทพ
เช้ามันหมอก
ฝากลงน้องแมวด้วยนะ สามวิ คืออะไร อ๋อ ซุกี้ของ
เอ็มเค
ไอเอ็มเค
บุฟเฟ่ กล้องตรงนี้แม่งถ่าย โฟร์ เค ไปอะไปแคปภาพมันเป็นรูปนิ่งได้เลยอะ เขาใหญ่จ้า
ว้าว
นี่หมอเราพร้อมหรือยังนะ โอ้ย
อืมอ่ะ
ลงไหม
ลงไปไหนอะ
เดินหาถ่ายสั้นๆสักไม่เกินสิบวิก็หยุด
ตอนนี้
โน้ต้องหมวกใบนี้สิ
ถึงเขาใหญ่แล้ว
เออโน้ตโน้ต ไปนี้ไปนี้
บรรดาพี่ๆน้องๆ มาถึงสองคัน ขณะที่คันอยู่ลงปูน
ยี่สิบสี่ป่ะ
อยู่ตรงนี้
นัว
พี ดี พี เอ Security
กลุ่มผู้รอดชีวิตที่มาถึงก่อนในวันนี้นะฮะ
เขาจอง
พี่ต้องมาดูว่าเขาโตโยต้าหมดเลยอ๋อ แน่คิดว่าจะได้กินอะไรหรือเปล่า เราไม่ได้ถืออะไรมาให้นายหรอก ไงเงิน นี่เร็ว
ไม่มีหารด้วย อ่าอันข้างล่างเอาปิดเกิบเอ้ยปิดรองเท้าเลยครับผม
ครับ
ปิดเกิบ
ครับ
โอเค
ทักทายกล้องหน่อยสิ
อันนี้คืออะไร
วิดีโอสิ
อ๋อวิดีโอ
มา
ได้ยินนะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน วิฮิว วิฮิว
เดินตรงไปนี่ครับเลี้ยวขวาเนี่ยครับ
มีโอ๊ตมิวไหมครับ
แต่ดำนะ ย้อนแสงนะ
เอาไปหันไปดู
จอฮอ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่
เดอะตรด
ตดนะคะก็
เขาหยุดเขาหยุดไม่ได้เลยนะ
เออจริง
ถ้าได้เห็นก็เขาต้องขึ้นประโยคนี้ตลอด
จริง
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ สียังสวย
หนูเหมือนคิงคองไปหน่อย
มีที่ห้องเหรอ
ใช่พี่หนูสวยปะ
ลองลองตอบตัวเองดู
เฮ้ย สวยค่ะใครคะเนี่ยอินฟูท่านใด
น้องแนน นาย นายเราขอดูดหน่อยได้เปล่า รู้งาน เดินมาให้จับ โอนตังอะไร
จอแบบพรีวิวด้วย โอ้ มันตามเหรอพี่
หมด face detection แล้วเดินเรารู้เดินมันก็หมุนตามนะ
เฮ้ย มันก็ดูเจ๋งกว่า อ๋อ มันต้อง track face track ก่อน ว่าใครแล้วก็ เฮ้ย เจ๋งว่ะพี่ เฮ้ยพี่มี gadget เจ๋งๆเพียบเลยวะงั้นผมลองไวๆนะ อ่าไม่ทันแล้ว
ว่าจะเข้าไปอยู่เห็นเขาตีเลยไม่เข้าไป กลัวไปโดนลูกเขา
เจ๋งๆ แล้วก็หยุดตรงนี้อ่ะพี่
ใช่ เฮ้ย นี่มันโฟโต้กราฟ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะมา
นี่ไงคนถ่ายรูป
ไอ้พวกสาม
โอ้แกงใหญ่มาก
มานั่งเร็ว ไม่ balance เนี่ย
เนี่ยทางนู้นคือไปฝั่งนู้นบ้างได้ไหม ขอขอน้อง
เห็น
ไก่พิเศษ
ตรงนี้ก็เหลือ
เห็นใช่
เฮ้ยเอ้าไม่ถ่ายกล้องนี้เหรอ
พี่เติ้ล
กล้องไหนอ่ะ
ทุกกล้อง
นึกว่าถ่ายกล้อง
พี่เนี่ยพี่เนี่ยนู่นเลย ต่อต่อ
ต่อไปมีหลายกล้องเลือกเอา
เขาให้ขยับ
เดี๋ยวไอเชียปวก
เดี๋ยวพี่ขยับ บังเหรอ
มึงถ้ามึงอยากเห็นเต็มตัวมึงยืนเลยเพื่อน
balance ไหมนี่
อ่านับสามนะ
สาม
มองกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามขอเป็นคลิปหน่อยครับ bye bye กล้องนะหนึ่งสองสาม
bye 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 bye
เพิ่งมากลับละ
เจอกัน
อยากเก็บปุ๊บปะเนี่ย
พี่จะถ่ายแล้วนะ
นี่สินะม้าตัวเล็ก
วันนี้คุณดูดม้าหรือยัง
ยังครับ
ม้ามีไว้ทำไมครับ ผิดครับ วันนี้เรามาดูม้าผมถามว่าม้ามีไว้ทำไม
อ่า ม้ามีไว้ขี่ครับ
เหยียบไหนพี่
จบแล้ว นี่นั่งทำอะไรกันเนี่ย
เอาทีละคนไหม
ขอตัวอย่างหน่อยได้ไหมขอ
ให้ดูแบบ
เออหน้าหน้า
หน้าเรียวใช่ไหม
จอมันเล็กเรารู้ได้ไงว่าหน้าเราเรียว
เออจริง
จริงมันอาจจะหน้าบานก็ได้ ใช่ อันนี้คือเราเหมือนเราถ่ายทิ้ง
อันนี้ดูผู้ถ่ายกันเถอะ
มองไม่เห็นเลยแว่นดำเห็นแต่แบบ
เดี๋ยวพี่เดินกลับมา
อ้าวเริ่มแล้ว
เพอเพอ
มานะ
ปวดมาก
หันไปทางนู้นดิหันมามองกล้องไม่หล่อแล้ว มองไปเรื่อยๆหรือจริงเราไม่ควร สัมภาษณ์เลยพี่โอทำท่าสัมภาษณ์เนี่ยรายการเด็กสยาม
สัมภาษณ์ได้
ถ่ายแบบเพอเพอ
เด็กสยามเร็ว เอาเขามีไมค์บูมด้วย
เนี่ย connect ยัง
มันสั่นมันจะ connect เติ้ล
ได้แล้ว
ครับ ชื่ออะไรครับ
เต้นครับ
มาทำไมเนี่ย
อ๋อบริษัทพามาครับ
อ๋อเหรออยากกลับไหม
อยากแล้วครับ เริ่มหิวข้าวแล้ว
กินข้าวกัน
ได้ก่อนแล้วป่ะ
เจอหรือยัง
เริ่มได้ก่อนแล้ว
เราเจอคนที่เดินไปคนเดียวจากกลุ่ม ไม่รู้เขาไปไหนมา
แต่เขากลับมากับคน
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
ส่งมา
สวัสดีครับขอผมขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ
เอาเอาเลยเหรอ
คนเดียวคนเดียวก่อน
ไปฝั่ง
เอาเอาเอาทีละคนก่อนแล้วกัน
เริ่มมาใหม่
สามสองหนึ่งเอายังครับ ชื่ออะไรครับผม
ครับ ชื่อเบสครับผม
อ๋ออยู่แผนกไหนครับ
อ่าเป็น dev ขับ mobile
วันวันนี้ตั้งรหัสให้ใครหรือยังครับ
ตาลาดส่งมาอย่างนี้เลยเหรอ ยังครับ
อ๋อยังครับเดี๋ยวถามคนต่อไปแล้วครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโปเต้ครับ
ทำไมวันนี้หน้าตาดีจังครับ
อ๋อวันนี้ผมผมก็ต้องได้กลับสักคนนะครับ
อ๋อเล็งใครไว้หรือยังครับ
อ๋อไม่เล็งครับ แต่ว่าตั้งรหัสให้ให้หมดแล้วครับ
ขอขอสักรหัสได้ไหมครับ
มีกรีนครับท็อปท็อปตั้งครับ
กรีนเหรอครับ
ใช่กรีน
โอเคเดี๋ยวผมจะ
ลองลองไปถาม
เดี๋ยวผมจะไปดูนะว่าเป็นคนไหน สวัสดีครับ มาจากโปเต้ครับ ชื่อท็อปใช่ไหมครับผม
ครับ
เห็นบอกว่ามีรหัสกรีนแล้ว
ครับ
พอพอบอกรูปรูปประพันธ์สันฐานไหมครับว่ารหัสกรีนเป็นยังไง
มันเป็นบรรยากาศอันนี้ครับบรรยากาศแถวนี้ครับก็คือมันมีต้นไม้
อ๋อ ไม่ไม่ได้หมายถึงคนเหรอครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ได้หมายถึงคนเหรอครับ
อย่าไปเชื่อมันครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ พี่พี่อยากได้ฟุตไหม พี่อยากได้ไปทำอะไรผมเดินไปถาม
ไม่แนวตั้งพี่ไม่เอาหรอก
เดี๋ยวถามจะ
ไปเอาแผนกข้างด้วยนะคุยเยอะ
รอรอ
ถามรีบคำถามก่อนถาม ChatGPT ก่อน
ๆถามว่าโหลดแอปยัง
พี่ต้องถามว่าไฟคืออะไร
ไฟคืออะไร
ไอ้ที่บอกว่าส่งคลิปแล้วมันต้องส่งทั้งสองฝั่ง
พี่มีไฟใน TikTok ไหมครับ
ไฟคืออะไร
ขยับมา
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มีแต่คนหลายใจแถวนี้
นอนข้างเต้ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
เอากีตาร์มาสองตัว
เอามาทำไมตลอดเวลาเหรอ
เอาเล่น
จะเปิดวง
เปลี่ยนท่าไหมเปลี่ยนท่าไหม
เดี๋ยวเก็บพรีเวดดิ้งไว้ให้นะ
นี่มีแสง flare ด้วยหนูดูดิ
ไป
เราจะไปกินข้าวแล้วนะฮะ ไปทางไหนเนี่ย
ค่ะต้องมีขาหมูเยอรมันแน่เลยเมนูประจำตัวพี่เดี่ยว
ดีจูเนียร์ของเรา ไป let's go เรากำลังจะไปที่ไหนครับคุณดีดี้
คั่วเขาใหญ่ค่ะ
ที่นี่มีอะไรขึ้นชื่อบ้างนะ
ไม่รู้ไม่เคยไป
เราพูดแบบยูทูบเบอร์
เอาเข้าไปถึงร้านข้าว
มีอะไรน่ากินบ้างนะ
ลุ้นกันว่าเราจะได้กินอะไร
คิดว่าจะมีขาหมูเยอรมันหรือเปล่า
อาจจะมี
แล้วคนอิสลามกินอะไรเลยนะ
ต้องเป็นต้องมีเมนูต้มยำ
ต้มยำกระดูกอ่อน
เออ
มันต้องไก่ทอดเด็กพี่เดียวต้องกินไก่ทอดแล้ว รถสวนมาเขาจะเลี้ยว ไปดีกว่าพวกเราเย้ ทำไมไม่เข้าอ่ะ เขาจอง
กาแฟที่นี่สองแก้วได้ที่นู่นแก้วหนึ่งเลย แถมสี่ฟรีหนึ่งด้วย
จริงปะ
จริง
จริงป่ะจูเนียร์จริงจริงจริงว่าแล้ว
จริงจริงนะจ๊ะ
รถเขาเป็นรอยหมด
ปวดคอมากเลยค่ะ
ปวดคอต้องทำยังไง
นี่เลย
แล้วปวดใจอ่ะ
อะไร
ไม่เล่น เรามาสัมภาษณ์ดีๆกันดีกว่านะครับ ปีนี้ดีอายุเท่าไหร่ครับ
เก้าขวบ
ชอบกินอะไรเอ่ย
ไม่ชอบอะไรเลย
มาทำไมครับวันนี้ เขาพามา
ไม่รู้
เขาพามา
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาพามา
เออเขาพามา
คิดว่าวันนี้เราจะเมาหรือเปล่า
วันนี้ไม่ได้กิน
จริงปะ
ก็เขาไม่เลี้ยง
สักกระป๋องไหม
เลี้ยงไหม
เลี้ยง
กิน อัดไหม
ไปหาคนอื่นดีกว่า
พี่โอพี่โอ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันนะคะกับบี้ค่ะป๊อปปี้ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันที่เขาใหญ่คะ
outing ค่ะ outing
วันนี้เรามา outing กันที่เขาใหญ่นะคะตอนนี้เราจะมากับ the gang ของเรานะคะ ก็คือพี่แอฟค่ะ
เดี๋ยว
อ้าว
โอ้
อยู่อย่างนั้น
โอกาสเป็นดาวของกูจบละ
หนูไม่ได้เป็นแล้ว influ เป็นดาวเนี่ย
<coughs> สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เข้าสู่รายการ
อะไรล่ะ บอกก่อนดิ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เขาใหญ่จ้ะพี่
วันนี้มาพบกับบี้นะคะ
ป๊อปค่ะ
เรามาทำอะไรกันที่นี่คะ
เอาติ้ง
เรามากับกลุ่ม back office ของเรานะคะ back office ของเราก็จะมีพี่แอฟค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่น้ำค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็ขอส่งไมค์ให้กับคุณ ซี อี โอ ค่ะ ซี อี โอ ค่ะ พูดหน่อย
สวัสดีครับ ไม่ไม่เห็นหน้าด้วย
มีคำถาม ซี อี โอ เมื่อไหร่จะวางกระเป๋าคะหนักไหมคะ
ซี อี โอ เมื่อไหร่จะวางกระเป๋าเอ่ย เฮ้ย น่าเกลียดกล้องคนอื่นนะ
มีแบรนด์บางท่านที่อาจจะต้องตอบ ทางลูกค้าเนาะแต่ถ้า ใครไม่ถ้าท่านใดในช่วงระยะเวลา สองชั่วโมงครึ่งหรือสามชั่วโมงท่านใดที่จำเป็นจริงๆที่จะต้อง
สาม อย่า ปีที่แล้วไม่แบบ
ตอบ ลูกค้าหรือจำเป็นจริงที่จะต้อง
โบกมือหน่อยสิ
ส่งข้อมูลให้ลูกค้า
เหมือนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยไม่มีใครโบกมือ
ยกมือบอกได้เลยครับ และทำหน้าที่ต่อได้ นะไม่มีปัญหาขวาหันครับขวาหันก่อนขวาหัน
สวัสดีครับ
โอเค
สั่ง
เพื่อนหลายๆคนขับรถไปรถไป
เฮ้ย
เออส่งบีบไปบีบบีบไว้บีบบีบ
โอ้ ไม่ไหวแล้ว
บีบไว้นะบีบไว้อ่าบีบบีบบีบไว้
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
โอเค
เดี๋ยว
ทุบหน่อยทุบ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 หน่อย
เฮ้ย
เอาบีบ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 
เนียนอยู่เนียน
เอาละอ่ะโอเคครับกำลังอ่านนะกำลังอ่าน
เนียนจะได้ไม่โดนเรียก
เมื่อกี้เพื่อนใส่แรงให้เราเท่าไหร่เราลองคูณทุบครับทุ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 บหน่อยทุบหน่อย แถมหน่อยฮะบีบคอหน่อยบีบต้นคอแถมมาครับ
สามสองหนึ่ง
ถ้าพร้อม ผมขอดูไอชิป หนึ่ง สอง สาม อยู่ที่อาชีพนานแค่ไหนนะครับ สามปี สามปีนะเดี๋ยวเมื่อเรากับเพื่อนรักเราจะต้องมีหนึ่งคนที่เป็นตัวแทนของเรา หน้ามาหาคู่ตัวเองครับ ไปช้าๆไปช้าๆพร้อมนะฮะนับรับโอ้ นับ เชิญเชิญเชิญโอ้ยตอนสามมาเลยนะฮะ เอาที่ครับว่า อยากที่ไหนกันดิโดยเพื่อเพื่อ ไปยังไปยัง ไม่เป็นไรไม่ต้องนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่คงคู่
ไม่ได้ถ่ายกัน นี่ไม่อยู่นี่ลืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค ไม่เป็นไร โดดหลังใครขวางหน้าให้เป่ายิงชุบ ไปครับ ครับ ไปครับ
มันจะง่ายไป
ระเบิดครับ